ก็โอเคนะครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกมของ Dragonball Z DokkanBattle นะครับก็วันนี้ผมจะมาแนะนำทีมฟรีอีกหนึ่งทีมนะครับสำหรับคนเล่น ผู้เล่นใหม่หรือว่าผู้เล่นสายฟรีที่เพิ่งเริ่มเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คือจะเป็นทีมฟรีล้วนเลยแล้วก็เป็นทีมที่เก่งใช้ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับผมก็โอเคก็ทีมนั้นก็คือทีมของ Dragonball Seekers นั่นเองนะครับเป็นทีม ที่จัดแบบตัวละครฟรีล้วนนะเพราะว่าส่วนใหญ่ไอ้ทีมเนี้ยตัวก็เป็นตัวฟรีล้วนหมดแล้วนะ <laughs> ส่วนใหญ่ทีมตัวละครในทีมนี้มันจะเป็นตัวละครฟรีล้วนนะครับมันส่วนใหญ่อะนะมันจะเป็นตัวละครฟรีก็ส่วนใหญ่ก็เลยจะเหมาะกับสายฟรีมากเลยทีมนี้นะฮะก็ สำหรับตัวละครสายฟรีแต่ละตัวเนี่ยมันก็ถือว่าฟาร์มง่ายนะแต่ว่าบางตัวก็ฟาร์มยากนะบางตัวต้องใช้เวลาอะไรอย่างนี้อย่างเช่น ตัวที่ใช้เวลาจะมีแค่ปังพึ่งนะครับอันนี้ใช้เวลานานเลยเนี่ยนานมากๆ <laughs> ต้องคนเล่นมาจังหวะหนึ่งเลยนะฮะถึงจะได้มา 100% นะฮะแล้วก็พวก LR ของศึกชิงเจ้าอย่างเช่นยำฉาอะไรเงี้ยก็ใช้เวลาในการได้มานะครับเพราะว่ามัน ศึกชิงเจ้ามา1ครั้งก็กี่เดือนนะ เดือน2เดือนเว้น3เดือนเว้นก็มาโอ้โหอีกนานนะครับกว่าจะได้ 100% นี่ก็ผมเล่นมาทุกรอบเลยได้มานะครับก็เลย จัดไปเลย 100% เรียบร้อยนะครับปลดมา4ทางนะ ก็ เป็นตัวละครที่อยู่ในทีมของ Dragonball Seekers ได้เก่งไงนะมันลิงก์กับไอโกคูกับอาราเล่ที่เป็น LR ได้ดีมากนะครับอันนี้ก็เลยจะเอามาอยู่ในทีมเดียวกันนะอันนี้แต่ถ้าใครเป็นสายฟรีแบบเพิ่งเริ่มเล่นนะครับก็แนะนำการจัดทีมละกันนะว่าทีมยังไงดี นะถ้าใครแบบเล่นเพิ่งเริ่มเล่นจริงๆแบบว่าไม่ได้มี LR เหมือนผมอะไรเงี้ยแบบเช่น LR ปังหรือ LR ยำชาอะไรเงี้ยก็ใส่พวกตัวอะไรก็ได้ที่แบบว่าฟาร์มฟรีๆจากอีเวนต์นะครับอย่างเช่น อันนี้ก็ฟาร์มฟรีนะ LR ตัวนี้ฟาร์มฟรีอันนี้ฟาร์มง่ายนะครับอันนี้ไม่ใช่ว่าฟาร์มยากนะเนี่ยฟาร์มง่ายแค่เก็บตัวเก็บเหรียญแค่นั้นเองนะก็จะได้มาแล้วแล้วก็เก่งด้วยนะไม่ใช่ว่ากากๆนะเก่งมากนะครับตัวนี้นะก็อันนี้ก็ถือว่านับว่าเป็นตัวละครที่ฟาร์มง่ายแล้วกันนะครับ ตัวพวกนี้ก็ฟาร์มง่ายนะนี่วิดีโอตัวนี้ก็ฟาร์มง่ายนะครับเป็นตัวในดันของ Broly นะที่มันรีมาใหม่แล้วก็ฟาร์มง่ายนะได้ EZA ด้วยอันนี้นะครับ ก็ ตัวอะไรเดีย เป็นตัวนี้ก็ได้นะครับถ้าใคร login ทันนะช่วงไอ้วันโกหกอ่ะนั่นแหละจะได้บูมาตัวนี้มานะครับทำ 100% เลยตอนนี้ก็ถือว่าเก่งอยู่นะ ถ้าเกิดว่าอยู่คู่กับโกคูเด็กเนี่ยจะเก่งมากอันนี้นะครับก็ถ้าใคร login ได้ก็อย่าลืมมาลงเล่นได้เหมือนกันอันนี้นะครับเล่นได้อยู่นะแต่ว่ามันต้องเฉพาะให้มันอยู่ในกับอยู่คู่กับโกคูหน่อย ไม่งั้นมันจะไม่เก่งนะครับต้องอยู่คู่กับโกคูถึงจะเก่งตัวนี้นะฮะก็ จริงๆมันก็ลงเล่นได้แหละแต่ว่ามันจะ fix ตำแหน่งมาหน่อยแหละต้องให้อยู่คู่กับโกคูตลอดไงมันถึงจะเล่นโอเคนะอันนี้ผมก็เลยไม่เอามาอยู่ในทีมแล้วกันนะอันนี้ก็ข้ามไปสำหรับตัวของบูมาขี่รถนะบูมาเงี้ยนะ ตัวอะไรเดีย เป็นนี่ก็ได้นะพวกโกเทนซูเปอร์ไซย่าอันนี้นะครับก็จากดันของ Broly เหมือนกันนะมันดันด้วยกันกับไอวีเดียวนี่แหละนะตัวนี้นะฮะ วิดีโอตัวนี้ถือเป็นตัวละครที่ มีมานานแล้วนะแต่เพิ่งได้โดคังเวเคนไปเมื่อไม่กี่เดือนนี้เองนะครับก็ถือว่า จริงๆอ่ะมันไม่ค่อยได้มีงานให้มันเล่นเท่าไหร่ <laughs> เป็นตัวฟรีที่แบบผมไม่ค่อยได้เล่นมันเลยไม่ได้เล่นเลยนะครับก็เลยขอแบบหางานให้มันเล่นบ้างหาที่ให้มันเล่นขำๆบ้างตัวนี้วิดีโอเป็นตัวละครที่ ถือว่า โอเคนะมัน support เพื่อนได้ด้วยแล้วก็มันเป็นโอกาสในการ support เพื่อนมีโอกาส gauge change นะครับประมาณ 70% ที่จะ support เพื่อนได้แล้วก็ตีก็โอเคตีเพราะว่ามันมี buff ATK Defense ติดตัวอยู่นะครับเมื่ออยู่ในทีมของ Movie Hero นะ นะครับผม ก็จะใส่เป็นพวกนี้ก็ได้นะโกเทนกับทั้งที่เป็นตัวละคร ที่มันดูโอกันอะที่มันฟาร์มจากด่านเดียวกันทั้งไหนนี่ทั้งตัวนี้นะครับอ่ะก็ จัดแบบนี้ก็ได้นะแต่ว่าอันนี้มันจะแบบ มันจะไม่มีพวก LR ที่มันทำให้ status เลือดเราเยอะขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะมันจะทำให้เลือดเราน้อยลงนะแต่ก็เล่นได้อยู่นะครับถ้าใครแบบเป็นสายฟรีล้วนแบบว่าเพิ่งเริ่มเล่นหรือเพิ่งฟาร์มอะไรเงี้ยก็จัดประมาณนี้ได้นะ หรือจะเป็นโกคูตัวนี้ก็ได้ก่อนจะเป็นร่าง LR ก็คือร่าง TUR นะครับ ก็คือก่อนจะอัพร่างเป็นร่างนี้นะฮะชื่อมันจะไม่ซ้ำกันนะดังนั้นเนี่ยมันสามารถลงเล่นด้วยกันได้นะครับก็ใส่ไปเลยอะไรเงี้ยนะก็แล้วแต่คนจะจัดละกันนะอันนี้ นะฮะ ส่วนถ้าเป็นพวกกินนิวเนี่ยผมไม่แนะนำนะเพราะว่ามันจะไม่เหมาะกับทีมเรื่องลิงก์หรือเรื่องอะไรเลยทุกอย่าง <laughs> นะและตัวเพื่อนเนี่ยมันจะเป็นตัวละครของ LR 3 หน่อที่เป็น GT โกคูกับ GT ปังแล้วก็ GT ทังนะครับมันจะนำได้แค่พวก Dragon Seeker นะแล้วก็ลิงก์จะไม่ค่อยดีกับพวกแกนิวด้วยก็ไม่แนะนำนะว่าให้กินิวมาลงในทีมไม่แนะนำนะพวกตัวร้ายทั้งหลายแหละคือไม่แนะนำเลย แนะนำให้เป็นพวกตัวดีพวกตัวเด็กหรืออะไรเงี้ยนะนั่นแหละจะเหมาะสุดแล้วนะครับก็โอเคก็จัดเหมือนเดิมนะเป็นทีมของผมเองเหมือนเดิมเป๊ะๆก็คือยำช้าด้วยโอเคแบบนี้ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะฮะก็สำหรับผู้นำของทีมเรานะครับ จะเอาเป็นโกคูจูเนียร์นำก็ได้หรือว่าเป็น LR โกคูอันเล่นำก็ได้เพราะว่ามันนำได้เหมือนกันเลยก็คือ Dragon Ball Seeker นะครับนำได้ทุกอย่าง 77% นะ จูเนียร์ก็เหมือนกันนะครับนำเหมือนกันเลยอันนี้ไม่ได้มีข้อแตกต่างอะไรมากนะครับอันนี้ ก็นำตัวไหนก็ได้นะแล้วแต่เลยโอเคไปเล่นกันเลยดีกว่าเราพูดมาเยอะแล้วนะฮะ ก็จะมาเล่นในด่านของ Broly นั่นเองนะครับเป็นด่านที่ตีแรงระดับหนึ่งเลยนะของอีเวนต์โดคังอีเวนต์นะครับเป็นด่านที่ตีแรงระดับต้นๆเลยเพราะว่าไอ้ Broly สุดท้ายร่างสีเหลืองแม่งตีแรงนะฮะระวังเลยนะซึ่งผมจะเล่นแบบ no item นะก็จะมาลองดูว่าจะเล่นผ่านไหวหรือเปล่านะสำหรับทีมฟรีทีมนี้นะฮะเล่นแบบว่าไม่ใช้ไอเทมนะครับ นะแต่ผมว่าน่าจะเล่นผ่านได้นะถ้าเกิดว่าจริงจังพอแบบไม่ประมาทอะไรเงี้ย นายก็โอเค มาเปิดมาตำแหน่งแรกครับผม ลิงก์ไม่ค่อยดีนะแบบนี้ มันโผล่มาไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่เลยแต่ไม่เป็นไรพอได้อยู่นะ จังหวะนี้ครับโกคู LR ลาเล่ต้องอยู่หน้าสุดไปนะตีใส่ Broly แหละไม่ต้องตีใส่ใครหรอกเรียบร้อยครับลูกแก้วลุง กี่ลูกไม่รู้แต่รู้ๆว่าเยอะแน่นอนเมื่อกี้นะครับ เพราะว่า LR ลาเล่กับโกคูนี่ ถ้าเก็บลูกแก้วลุงได้ก็ยิ่งดีนะครับมันจะยิ่งได้คีเยอะแล้วก็ตีแรงขึ้นด้วยนะฮะ ก็พยายามเก็บลูกแก้วลุงให้ได้แล้วกันนะ นี่มันก็เก็บได้ง่ายๆแล้วสำหรับตัวนี้นะครับสบายๆ 1.7 ล้านนะครับผม อันนี้ขนาด ลีกฟรีเนี่ย <laughs> ตีไป1.7 ล้านยังถือว่าแรงมากระดับหนึ่งเลยนะเว้ยตีแรงเหมือนเดิมเลยว่ะ นะ ถ้าเป็นผู้นำเต็มน่าจะตีประมาณ2 ล้านบวกได้นะครับตีโคตรแรงบอกเลย แล้วก็จูเนียร์เราอีกนะครับ700,000มั้งเนี่ย แล้วก็โกฮังอีก800,000นะผม เป็นทีมฟรีที่แบบ <laughs> ตีแรงอะนะ <laughs> ไม่ใช่เล่นๆนะบอกเลยนะฮะตีแรงใช้ได้นะฮะแล้วเลือดก็ถือว่าเลือดเยอะอยู่นะเลือดเท่าไหร่ทีมนี้ เลือด370,000นะครับถ้าจัดทีมแบบเหมือนผมนะทำ100%เหมือนทุกตัวเนี่ยจะเหมือนผมเลยก็คือ370,000อะเลือดแม่งเท่าทีมสีทีมนึงเลยนะเกือบ400,000นะครับใช้ได้ นะถือว่าสุดยอดไปเลย โอเค แบบไหนดีวะเนี่ย ยังไงดีเอ่ย แบบนี้น่าจะโอเคสุดนะให้ปังมาฮิวตำแหน่งสุดท้าย นะ เผื่อพี่หยำฉาเราโดนตีหนักโดน Broly ยำอะไรเงี้ยก็ให้ปังมาฮิวอีกรอบนึงทีหลังแล้วกันเพราะว่าปังนี่คือเป็นหนึ่ง LR สายฟรีที่แบบ OP มากนะครับมันไม่ได้เก่งในด้านของ damage หรือว่าด้านแท้งนะครับด้านแท้งถือว่าเก่งในระดับหนึ่งแต่ว่าที่มันเก่งจริงก็คือด้านฮิวนี่แหละแม่งฮิวแบบฮิวโกงมากนะครับถ้ามันตีแล้วติด critical ขึ้นมานี่คือแบบฮิวโคตรเยอะบอกเลยนะจากครึ่งหลอดนี่เป็นเต็มหลอดได้เลยนะครับถ้าใครแบบเคยเล่นมันนะน่าจะรู้กันอยู่ <laughs> แม่งฮิวทีเดียวแม่งไม่ต้องอะไรไม่ต้องใช้ item อะไรนั้นนะแม่งเต็มหลอดเลยโคตรโกงบอกเลยนะก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ นะ support item <laughs> เป็นตัวละครที่มี support item นั่นแหละนะติดตัวนะฮะเนี่ยดู400,000 damage นะ damage ไม่ได้เยอะนะครับอย่างที่บอกนะ แต่ว่าเรื่อง heal นี่ไว้ใจได้เลยเรื่อง heal กับเรื่องแท้งนะครับ แล้วก็ยังสามารถมี active ที่มันสามารถ support ได้ด้วยนะถือว่าดีมากนะครับ น่าจะรู้กันอยู่แหละ โอเคมา ผมไม่ค่อยได้ให้วิดีโอมันได้เล่นเท่าไหร่นะ รอให้มันตีสิ เพราะว่าผมแทบไม่ได้ให้มันโจมตีอะไรเลยนะสำหรับวิดีโอตัวนี้เพิ่งทำ 100% มันไม่กี่วันนี่เอง ทำอะไรก็ไม่ได้เล่นด้วยนะ <laughs> เลยหาทำคิดคอนเทนต์ทำคลิปมาเล่นตัวนี้เนี่ยแหละง่ายๆเลย ตีเท่าไหร่ 450,000 นะครับ damage ถือว่า โอเคในระดับหนึ่งนะเพราะว่าเป็นสาย support แหละอย่างที่ว่านะ ไม่ได้เป็นสายโจมตีเลยมากแต่ถามว่าตีได้ไหมก็ตีได้นะฮะแต่มันจะตีแรงกว่านี้ถ้าเกิดอยู่ในทีมของ Movie Hero มันจะตีแรงกว่านี้นะครับ มันต้องอยู่ในทีม Movie Hero ไง แล้วก็จะมี buff ATK Defense เพิ่มขึ้นนะ สำหรับตัวของวิดีโอเมื่อกี้ โอเค ผมว่าผมผ่านฉลุยไว้ด่านเนี้ย แบบไม่ต้องใช้ item นะสบายสบายบอกเลย ยังไงดีโกฮังมาอยู่หน้าสุดเลยนะแทงให้หน่อย น่าจะไหวอยู่โกฮังเรานะฮะ defense 40,000 เท่าๆกันนะ <laughs> defense เท่าๆกันเลย 40,000 เหมือนกันหมดนะฮะตำแหน่งนี้นะฮะรวมถึง LR ก็ด้วย LR แม่งก็ 40,000 นะต้องตีก่อนถึงจะเพิ่ม defense นั่นแหละนะครับแต่ว่ามันก็แพ้ทางดีก็ไม่คุ้มที่จะเสี่ยงเท่าไหร่ นะยำชาพี่ยำชาแล้วก็ 40,000 เหมือนกันก็ ลูกแก้วตรงนี้ไปสีเหลืองชึบ ไม้ตายใหญ่ยังไม่ต้องนะครับ ส่วน3หน่อก็ เอานี้ไปก่อนก็ได้อะตีไปก่อนแล้วกัน3หน่อต่อเพื่อนนี่ปลดทางมา 55% นะครับไม่ได้ปลดทางเพิ่มนะ ปลดมาแค่กระดานธรรมดาเฉย โอเคมา Broly กูทำไมตีเบาจังอะลูกเอ้ย <laughs> ทำไมกระจอกจังล่ะ <laughs> นะ ถ้าตีเมื่อกี้คือมันตีหมูจริงแต่แม่งตีเบามากนะฮะ โอเคไม่ตายมาแล้ว อย่าไปด่ามันบ่อยเดี๋ยวมันโดนสวนกลับที่มันจะจุกเราเนี่ย ไปว่ามันกระจอกแม่งสวนกลับมา 50,000 โอ้โห เฮ้ยใช้ได้นี่ใช้ได้นี่ damage ใช้ได้นี่ขนาดสีแดงนะเนี่ย ไม่เป็นไรถือว่ายัง ไม่ระคายเคืองนะครับหลบไปอีกพี่หยำฉาเราโชว์เทพนะฮะเป็นไง Broly แม่งตีไม่โดนนะฮะ berserker <laughs> ตีหยำฉายังตีไม่โดนอ่ะ berserker จัด โอเค3หน่อตีเข้าไป 400,000นะครับ damage แพ้ทางนะ แต่ก็ยังถือว่าเข้าได้โอเคอยู่ damage โอเคปังเพิ่ง active มาแล้วนะแต่ผมยังไม่ใช้นะครับจะใช้ตอน phase สุดท้ายแล้วกันนะฮะ จังหวะนี้ผมจะให้ปังมันโจมตีไปก่อนนะครับ เก็บไปเลยลูกแก้วเต็มที่ไม้ตายใหญ่เต็มที่บอกเลย ฮิวเต็มแน่นอน <laughs> ไม่ต้องห่วงเลือดเต็มหลอดอีกครั้งหนึ่งแน่นอนนะครับไม่ต้องใช้ item ก็ได้นะ อันนี้แหละคือข้อเกียนของมันเลย ผมว่าถ้าเป็นด่านแบบด่านยากๆก็น่าจะเล่นผ่านได้นะสำหรับทีมนี้เพราะว่ามีปังพึ่งอยู่ ปังพึ่งแม่งเกรียนมากนะเห็นไหมเลือดเต็มหลอดเลย เมื่อกี้ตีไป700,000 700,000แล้ว critical ด้วยอ่ะมันจะแบบจะดีมากนะครับปังพึ่งนี่คือแนะนำให้อัพ critical นะถ้าใครจะอัพหรือว่าใครเพิ่งเริ่มทำเนี่ยแนะนำให้อัพ critical จะดีกว่านะเพราะว่าถ้ามันตีใส่ตัวแบบตัวตีใส่ตัวที่มันเกาะเยอะหรือว่าตัวสีฟ้าอะไรเงี้ย ถ้ามันเป็นตี damage แต่ว่า damage ธรรมดาเนี่ยมันจะเด้งเลือดได้มาไม่เยอะเท่าไหร่แต่ถ้ามัน critical เนี่ย มันก็จะเด้งเลือดได้เยอะกว่าตีแบบ damage ธรรมดาใช่ไหมล่ะเวลาตีใส่ตัวแพ้ทางหรือว่าเกาะเยอะๆอะไรเงี้ย ดังนั้นเนี่ยอัพ critical มันน่าจะโอเคกว่านะถ้าใครแบบเน้นสาย heal อะไรเงี้ยนะฮะ ผมเชื่ออย่างนั้นนะอัพ critical มันน่าจะโอเคกว่า โอเคมาล่างสุดท้ายแล้วเร็วจังวะฮะ เหมือนยังไม่ได้ทำอะไรเลย Broly โชว์หน่อยดิเราเป็น full power ไม่ใช่เหรอ โอเคนะครับโกฮัง defense 29,000อ่ะ มัน passive เลยนะผมจำไม่ได้ <laughs> ลืม ก็ยิ่งคือยิ่งเก็บลูกแก้วเยอะก็ยิ่งไอ้นั่นใช่ไหมโอเคยิ่ง defense เยอะอ่ะฮะ โอเคงั้นก็แบบนี้ไปแล้วกันนะ คือคงต้องให้ไอ้โกฮังมาอยู่หน้าสุดแล้วเนาะไม่น่าให้ตัวอื่นมาอยู่หน้าสุดแล้วแหละเพราะว่า Broly มันตีหน้าสุดเยอะสุดละ โอเคแบบนี้แหละ ให้จูเนียร์ไปอยู่ตรงกลางนะครับเพื่อความปลอดภัยของ หลอดเลือดเรานะฮะเพราะว่าไม้ตาย Broly นี่คือเป็นไม้ตายที่แรงมากนะครับบอกย้ำอีกครั้งนึงเลย โดนทีนึงนี่คือจุกได้เลยนะฮะ มา damage ในหลักหน่วยฮัลโหลตีเบาจังอะฮัลโหล Broly ตีแรงๆดิ ไปโกฮังมาเซนโคใส่400,000เฮ้ย Broly มันต้องเกาะเยอะไม่ใช่เหรอไม่ตีเข้า400,000ได้เลยวะนะโอเคมาไม่ตายใส่แล้ว ขอแรงๆได้ไหมนะแรงๆเลยแบบทีเดียวตายห่าอะไรเงี้ยได้ไหม <laughs> เท่าไหร่8เฮ้ยทำไมมันตีเบาจังวะเนี่ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยผมรู้สึกว่า Broly มันตีเบาหรือเปล่าวะ ไม่รู้นะ อาจจะเป็นเพราะว่าโกฮังมันชนะทางก็แหละแต่ว่ารู้สึกมันตีเบาเกินไปปะ ไม่รู้ว่ะ อันนี้ผมไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่า ผมนึกว่ามันจะตีแรงกว่าที่คิดไงประเด็นไม่เป็นไร โอ้ไม่ได้คลายเคืองเลย Broly อุตส่าห์เล่นมันด่ายากๆนึกว่าจะยากกว่านี้นะ ไม่เป็นไร แต่ตอนนี้ก็เลิกครึ่งหลอดไปแล้ว <laughs> มาแพ้ปังพึ่งแบกเหมือนเดิมครับผมปังพึ่งแบกนะฮะ โอเค active ไหมอ่ะ จริงๆจะใช้ active ไปเลยก็ได้นะมันจะได้ไม่ต้องมาอะไรทีหลัง ผมไม่อยาก รอเวอร์ชันใหม่หรืออะไรอย่างเงี้ยใช้ไปเลยแล้วกันนะ ไม่อยากอะไรมาก ก็ Active Skill ของปังพึ่งนะครับมันจะ support ATK เพื่อน 33% คือมันจะ support เยอะกว่าที่เราคิดอะไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงดีมันเยอะกว่าการซับแบบ ใน rotation น่ะเรียกว่าไงนั่นแหละช่างมันแล้วกันถือว่า support เป็น support ATK ที่เยอะมากอันนี้นะครับสำหรับสายสามใจเฮ้ยลิ้นพัน 33% นะครับนั่นแหละ โอเคจังหวะนี้ก็คงไม่ต้องอะไรมากนะฮะตามตำแหน่งเลยปังพึ่ง the best นะฮะปังพึ่ง the back นะฮะ the carry ของเรา แบบนี้ โอเค ตีเข้ามาเถอะ Broly อ่ะยำมาเลย <laughs> กล้ามใหญ่ซะเปล่าตีเสร็จเด็กตัวเล็กๆไม่เข้าเลย ไป500,000นะผม damage เด้งเลือดมาเต็มหลอดดูดิบ้าไปแล้วหรือเปล่าแล้วก็วิดีโอครับ500,000นะฮะ damage เยอะขึ้นมาอีก100,000เบิ้ลอีกรอบนึงโอ้โหสวยงาม ตีอีกนะฮะ ฮะทำไมมันตีเข้าแรงจังวะนะฮะ กลายเป็น Broly แม่งเกาะแบบเปาะไปเลยรู้สึก Broly มันแบบตีแบบเข้าง่ายไปเลยผมรู้สึกว่า Broly มันจะมีเกาะป่ะทำไมมันตีเข้าง่ายจังอะ 85,000 เหมือนเดิม damage แม่งคล้ายกับโกฮังเด็กเลยนะฮะอันนี้ แล้วก็โอ้โห3หน่อแล้ว2 2 ล้าน 9นะ 55% 2 ล้าน 9นะครับ damage แม่งสุดจริง ถ้าไม่นับเรื่องแพ้ทางแม่งตายไปแล้ว Broly อ่ะจริง <laughs> ไม่รอดหรอกนะฮะตายห่าอยู่แล้วนะฮะแบบนี้ โอ้โห damage สุดยอดนะฮะสามหน่อเรา โอเค ก็คือน่าจะถึงเวลาปิดฉากแล้วผมว่านะ โอ้ผ่านแบบ easy เลยอ่ะจริง ง่ายมากนะอย่างนี้คือทีมมัน OP ไปหรือเปล่าผมว่าทีมนี้แม่ง OP นะสำหรับสายฟรีอ่ะ อย่ามองข้ามนะผมว่าแม่งเก่งทีมเนี้ยนะฮะ คือมันครบเครื่องอ่ะเรียกว่าไงอ่ะ นั่นแหละตีก็แรงนะครับมันขึ้นอยู่กับสถานการณ์ว่าคุณจะเก็บลูกแก้วได้เยอะหรือเปล่าเพราะว่าส่วนมากทีมเนี้ยมันจะเน้นพวกตัวเก็บลูกแก้วอย่างเช่นอวาโกคุอาราเล่อย่างเงี้ยยิ่งเก็บลูกแก้วลุงก็เยอะก็ยิ่งดีใช่ไหมล่ะยิ่งตีแรงแล้วก็ โกฮังก็ยิ่งเก็บลูกแก้วเยอะก็ยิ่งตีแรงเหมือนกันอะไรทำนองเนี้ยนะครับมันต้องพึ่งแบบการเก็บลูกแก้วด้วยนะ แต่ถามว่าเรื่อง damage โอเคไหมถือว่าแรงนะ มันจะแบ่งแบบเป็นตัว damage หลักก็คือพวกเอวาโกคูอาราเล่อะไรเงี้ยโกฮังหรือโกคูจูเนียอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็มี support อีก support tank แล้วก็ heal อีก <laughs> เป็นตัว heal ที่แบบ เป็นตัวละครไม่ใช่ item อ่ะคิดแล้วเอาแล้วกัน <laughs> คือมัน heal เรื่อยๆด้วยนะฮะไม่ใช่ว่าใช้แล้วหมดเลยปังพึ่งแม่ง OP อย่างที่ว่าไปนะก็นั่นแหละนะครับ ถือว่าเป็นทีมสายฟรีที่ เก่ง ในระดับหนึ่งเลยผมว่าแม่งเก่งมากๆสำหรับทีมฟรีทีมนึงที่จะทำได้ผมว่าแม่งเก่งเลยนะ ถ้าเทียบกับทีมฟรีทีมอื่นที่แบบว่าทางตัวเกมก็ทำมาให้เลยอย่างเช่นทีมบารักอะไรเงี้ย ทีมบารักหรือทีมกินิวอะไรเงี้ยผมว่าทีมนี้แม่งก็โอเคนะ อาจจะเก่งกว่าด้วยซ้ำนะครับผมว่ามันเก่งกว่าเพราะว่ามีพวกปังพึ่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะปังพึ่งก็เป็นตัวแบกนะครับหรือว่ายำชาอย่างงี้ก็ เป็นตัวแบกไหมก็ไม่รู้แต่ที่รู้ก็ แมตช์ที่แล้วก็ไปโชว์เทพใช่ไหมล่ะโชว์หลบโชว์ตี Broly นะครับหมอบกระแตตุ๋ยไป <laughs> นะถือว่าโชว์เทพแล้วกันเป็นตัวฮาๆนะอยู่ในทีมไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่หรอก นะก็ถือว่าใช้ได้นะส่วนวิดีโอก็อันนี้ผมจัดเล่นขำๆนะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่นวิดีโอเท่าไหร่ก็เลยหาทีมมาเล่นเฉยๆอันนี้นะครับจริงๆจะหาตัวละครอื่นมาใส่แทนวิดีโอก็ได้นะน่าจะเหมาะกว่าตัวอะไรอะ ตัวอื่นที่ไม่ใช่วิดีโอก็ได้นะผมว่าน่าจะเหมาะกว่าอยู่ดีอะ อย่างเช่นพวกแบบ นี่ก็ได้นะโกคูตัวนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นพวกบูมาก็ได้อันนี้แล้วแต่ละกันอันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะจัดยังไงดีแต่ก็มันก็เท่ากันหมดนะครับผมว่านะ ประมาณนี้แหละนะฮะ ก็ถือว่าเป็นทีมฟรีที่เก่งใช้ได้เลยนะครับแต่ว่าเรื่องเวลาในการจะผ่านด่านเนี่ยผมว่ามันอาจจะช้าไปหน่อยแต่เรื่องความชัวร์ในการจะผ่านผมว่าแม่งชัวร์นะ มันแบบว่า damage มันเรื่อยๆอยู่แล้วใช่ไหมล่ะแล้วก็เรื่อง heal เรื่องแทงเนี่ยไว้ใจได้เลยก็คือต้องให้ปังพึ่งแบก แต่จริงๆตัวอื่นที่มันสามารถแทงได้ก็มีอย่างเช่นพวก โกคูอาราเล่แล้วก็พวกโกฮังเลยก็พอแทงได้อยู่ทนมือทนตีนได้อยู่นะครับ ส่วนตัวที่เหลือก็ไม่ได้แทงเก่งกาจเลยมากแต่ก็ถือว่า damage โจมตีไม่ตายธรรมดาก็น่าจะโอเคอยู่มั้งน่าจะโดนไม่ถึงหลักแสนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะแต่เป็นด่านยากๆเนี่ยอาจจะโดนหลักแสนได้เหมือนกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการแพ้ทางด้วยนะอันนี้นะแต่โดยรวมถือว่าเก่งทีมนี้นะครับใช้ได้เลยนะก็โอเคถ้าใครเป็นสายฟรีหรือว่าเพิ่งเริ่มเล่นใหม่เนี่ยสามารถจัดทีมตามผมได้เลยนะครับตัวละครฟรีแต่ละตัวก็ฟาร์มง่ายนะอันนี้ยกเว้นปังพึ่งนะครับนะอย่างที่บอกเลยถ้าใครไม่มีพวกปังพึ่งหรืออะไรเงี้ยก็จัดเป็นตัวอื่นที่มันฟาร์มง่ายกว่านี้มาอย่างเช่นพวกปัง เอ้ยไม่ใช่ปังโกเทนกับท้างที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปนั่นแหละนะครับประมาณเนี้ยนะก็ประมาณนี้น่าจะโอเคใช้ได้เลยนะถือว่า ประมาณนี้นะเพราะว่าท้างกับโกเทนนี่มันสามารถ stack ATK กับ defense ได้นะ คือโกเทนจะ stack ATK แล้วก็ทั้งจะ stack defense นะครับอันนี้ก็สามารถเล่นในเกมยาวได้นะทั้ง2ตัวเลยอันนี้นะครับก็แล้วแต่ สถานการณ์ละกันช่างมันนะครับถ้าใครจะจัดทีมยังไงก็แล้วแต่คุณละกันแต่ว่าทีมนี้ก็ถือว่าเป็นทีมฟรีที่เก่งในระดับหนึ่งเลยผมว่านะครับถ้าใครจะเล่นทีมฟรีขำๆก็แนะนำนะทีมนี้ถือว่าใช้ได้เลย very good มากนะฮะโอเคคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาก่อนแล้วกันจะไปคลิปหน้านะครับก็อยากให้จะมากันมาได้นะครับผมก็โอเค เฮ้ยพูดเร็วแล้วลิ้นพัน <laughs> นะโอเคนะครับก็สวัสดีครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าบาย